ขึ้นนำไปก่อนครับแต่ว่าหลังจากนั้นครับ โดนมิดฟิลด์ยิง2ลูกรวดครับก็กลับมาแซงเฉยเลยครับตอนนี้ครับ ตั้งเตะสาดยาวขึ้นหน้ามาลูกนี้ เตะทิ้งออกมาได้ครับ ห้ามจับบอลได้ดี ให้มาเอาปล่อยหลอกเบน หยอง บังลูกนี้แล้วคืนกลับมาเอา ไปต่อข้างหน้าไปอีกทีนึงแล้วดูครับลากมาริมเส้นเตะมาได้แล้วจังหวะสุดท้าย ให้มาหยองเข้าขวาหลบมาหนึ่งยิงโอ้โหยังไปฉลับตัวสุดท้ายครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มจากด้านขวาครับ พุ่งยัดกลับมาหยอง บางอยู่ลูกนี้คืนกลับมาได้ครับเปิดไปโอ้โหเสาไกลลูกนี้ก็อย่างแรงเกินไปครับ ตั้งเตะขึ้นมาชาติโอ้โหสาดยาวลูกนี้ แรงครับแต่ว่ายังเตะทิ้งออกไปได้ครับ ตามทุ่มยัดมาพิจาไม่ได้ครับมง เบนหนุนอีกทีหนึ่งจังหวะสุดท้าย ไม่โดนใครครับออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของหมูติดมันนะตอนนั้นขวา ทุ่มสั้นๆ เจดโมงเช็ดมาแล้วพิจารณ์จังหวะนี้ถึงก่อนแล้วมาปั๊มกันมาโอ้โหนี่เกือบจะหลบผู้รักษาประตูไปได้เมื่อสักครู่ ยังเป็นแค่ลูกทุ่มครับมิดฟิลด์ทุ่มยัดเข้ามาเจดบังแล้วพลิกลูกนี้ กลับมาทางเดิมอีกทีครับเบนซ์สาดกลับมาตรงกลางโอ้โหโดนประกบติดครับเอ้าแล้วเตะไม่ดีครับตอนสุดท้ายมงอีกทีหนึ่ง พักอกลูกนี้แรงกันเอ้าแล้วมาได้จังหวะนี้ยิงโอ้โหเตะไม่ตรงกรอบครับ ถือว่ามาสวยครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับ เปิดลูกนี้ยิงบอลสุดท้ายโอ้ไม่ตรงกรอบครับ โอ้มีโอกาสต่อเนื่องเลยครับสำหรับหมูติดมันครับ 2-3 จังหวะที่ผ่านมาครับ พิจามาแล้วทางซ้ายครับลูกนี้ให้ไม่ผ่านตัวที่2เตะทิ้งออกหลังไปก่อนครับ ไปเตะมุมทางด้านซ้ายครับของ มิดฟิลด์ครับ พี่จ๋ายิงโอ้โหชันแหลบมาปัดทิ้งครับ ยังได้เป็นเตะมุมอีกทีครับ ย้อนกลับมาพี่จ๋า กลับไปตั้งกันใหม่ครับข้างหลังครับก๊อฟ เจด โอ้สาดยาวขึ้นมาลูกนี้พี่จ๋าโป่งนิดนึงครับไม่ตรงกรอบครับโอ้บอลมันมาสูงแล้วก็แรงครับจังหวะนี้โป่งลำบากครับ เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับของหมูติดมันครับ บอย สาดขึ้นมาข้างหน้าเนี่ยมีทางด้านหยองแค่คนเดียวครับแต่ว่าโอ้มิดฟิลด์นี่3คนครับ มีซ้อนแล้วซ้อนอีกครับแม่เล่นลำบากก็แบบนี้ ทิ้งบอลยาวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่ผ่านครับเก็บกลับมาได้หยอง กลับไปเองทางซ้ายดีดไม่ผ่านจังหวะสองพยายามจะไปแก้กลับมาโอ้แล้วดูครับมิดฟิลด์เก็บกลับมาได้ก๊อฟอาร์ม ให้กลับมาเจด ยังได้อยู่ครับเจดคึงบอลไว้กับตัวแล้วจ่ายมาลูกนี้สุดท้ายเบนไม่ถึงครับโอ้โห แล้วไปแย่งกลับมาได้อาร์มดูครับมาเทคนิคลูกนี้จะไปเอง บอลสุดท้ายผู้ตัดสินโอ้ ชี้ไปที่ตั้งเตะครับ จากปากประตูขึ้นมาเท่านั้นครับจังหวะสุดท้ายพยายามจะลุยไปครับอาร์ม สาดยาวทิ้งขึ้นมาลูกนี้ ดักกลับมาได้ครับมิดฟิลด์เอาแล้วลูกนี้ลื่นล้มไป แล้วผู้ตัดสินให้ฟาวล์ครับโอ้ไปนอนเล่นครับ โอ้แล้วมาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับของหมูติดมันก็ระยะถือว่าทำกันได้ครับ อยู่ที่บอล2คนครับ เปลี่ยนมาให้บอยแล้วเฉียเปลี่ยนสุดยิงลูกนี้ไม่ผ่านครับ
พี่จะเข้ามาถึงเลยไหมเดี๋ยวพี่ถือว่า
อ๋อแล้วหยองครับจังหวะนี้ โอ้โหไม่ได้ครับ
มันเปิ้ล
ยังได้เป็นเตะมุมครับหมูติดมันทางด้านขวาครับ ย้อนกลับมาแถว2ยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับจังหวะสุดท้ายครับหมูติดมัน โอ้ตอนนี้ฝนเริ่มจะตกลงมาครับเม็ดไม่ใหญ่ก็จริงแต่ว่าลมแรงเหลือเกินครับ โอ้นักเตะทั้งสองทีมต้องระมัดระวังด้วยครับในสนามว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะลื่นครับ ยังเป็นมิดฟิลด์ FC ที่ยังนำอยู่2-1เท่านั้นครับ
เดี๋ยวนี่เสร็จเอาเมมถ่ายลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอดู
ให้ย้อนกลับมาโอ้แล้วดูว่าโดนบีบ pressing ขึ้นมาจังหวะนี้ยังคายบอลออกไปทางขวาได้ครับ เบน พามาเรื่อยๆแล้วจังหวะสุดท้ายโอ้เลี้ยงหลุดออกข้างไปเองครับเบน เอาแล้วเสียบอลหรือเปล่าจังหวะนี้ เตะทิ้งออกมาได้ก็ไม่มีใครข้างหน้าสำหรับหมูติดมัน